เชิญมาเที่ยวพะงันเกาะในฝันของเราทุกคน ราชการพ่อค้าประชาชนชาวพะงันทุกคนก็ขอเชิญท่านมา เชิญมาเที่ยวพะงันเกาะในฝันของเราทุกคน ราชการพ่อค้าประชาชนชาวพะงันทุกคนก็ขอเชิญท่านมา นายอำเภอก็ขอเชิญท่านมา
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะพะงัน
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพสถานศึกษาทุกท่าน
รอห้าทานเสด็จ หลวงพ่อเพชรศูนย์รวมใจ เกาะพะงันพระจันทร์สวย น้ำใสหาดทรายขาว ปะการังแพรวพราว เพชรกลางอ่าวเมืองคนดี อำเภอเกาะพะงัน เป็นอำเภอที่มีเนื้อที่น้อยที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในอ่าวไทย ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันออกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ห่างจากอำเภอเกาะสมุยประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ประกอบด้วยเกาะใหญ่สองเกาะคือ เกาะพะงัน มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร และเกาะเต่า มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับพื้นที่จังหวัดชุมพร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเกาะสมุย ทิศตะวันออกติดต่อกับทะเลอ่าวไทย และทิศตะวันตกติดต่อกับเขตอำเภอไชยาและอำเภอท่าชนะ มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสาม คน อาชีพส่วนใหญ่ทำสวนมะพร้าว สวนผลไม้ ประมง ธุรกิจบ้านพักตากอากาศ การท่องเที่ยว และค้าขาย กศน.อำเภอเกาะพะงัน ตั้งอยู่เลขที่ สองทับสามสิบเอ็ด หมู่ที่สอง ตำบลเกาะพะงัน เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดทำการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในรูปแบบของครูประจำกลุ่ม เปิดสอนตามหมู่บ้านและโรงเรียนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับงบประมาณเพื่อก่อสร้างห้องสมุดประชาชน และให้กศน.และห้องสมุดอยู่รวมกัน บุคลากรกศน.อำเภอเกาะพะงันประกอบด้วย นางภัทรนันท์นาคบำรุง ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอเกาะพะงัน นางสาวเอื้องรัตน์สุขผล ตำแหน่งครูอาสาสมัคร นางสาวตรียาพรอำไพเมือง ตำแหน่งครูกศน.ตำบลเกาะพะงัน นางสาวอริสาผ่องศรี ตำแหน่งครูกศน.ตำบลบ้านใต้ และนางสาวยุวรรดาพิทักษ์ ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง ปรัชญาของสถานศึกษา การศึกษาพัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ศูนย์กศน.เกาะพะงัน มุ่งมั่นให้บริการการศึกษา เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในอำเภอเกาะพะงัน ได้รับการศึกษาที่หลากหลายและทั่วถึง นำไปสู่การเรียนรู้บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา พึ่งตนเองได้ อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้
เชิญท่านมา เชิญมาเที่ยว
กศน.อำเภอเกาะพะงัน มีกศน.ตำบลทั้งหมด สาม แห่ง ประกอบด้วย กศน.ตำบลเกาะพะงัน กศน.ตำบลบ้านใต้ และกศน.ตำบลเกาะเต่า ผลการดำเนินงานปรากฏดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ เพื่อยกระดับการศึกษาให้กับประชาชนที่ด้อยโอกาส พลาดโอกาสทางการศึกษาในระบบโรงเรียน ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับปรัชญา วิสัยทัศน์และพันธกิจของสถานศึกษา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อเพิ่มทักษะการประกอบอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับผู้เรียน ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและบริการ สอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพนวดแผนไทย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่มีสาระสอดคล้องกับบริบทของสังคม เพื่อพัฒนาทักษะของบุคคลให้สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการกศน.รวมใจรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อม สอง โครงการกศน.ยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อบูรณาการความรู้และทักษะจากการศึกษาที่ผู้เรียนเรียนรู้หรือได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมกศน.โดยมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนให้เข้มแข็ง ประกอบด้วย โครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนได้อย่างเหมาะสมทุกระดับ เพื่อให้มีสำนึกในคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และมีความรอบรู้ในการดำเนินชีวิตที่เหมาะสม จึงก่อให้เกิดความสมดุลและพึ่งพาตนเองได้ ประกอบด้วย โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย คือกิจกรรมการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันของบุคคล ซึ่งบุคคลสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความสนใจ ตามความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล ประกอบด้วยโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้
เกาะในฝันของเราทุกคน
สอง โครงการจัดหาสื่อห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะพะงัน สาม โครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ
ราชการพ่อค้าประชาชนชาวพะงันทุกคนก็ขอเชิญท่านมา
กิจกรรมโครงการพิเศษ โครงการผู้สูงอายุ
ราชการพ่อค้าประชาชนชาวพะงันทุกคน
ทุกขั้นตอนการดำเนินงานได้ดำเนินการตามวงจร พี ดี ซี เอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้รับบริการ โดยมีการประเมินคุณภาพการศึกษาเป็นตัวขับเคลื่อนการดำเนินงาน และได้จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ เมื่อสิ้นปีงบประมาณสำหรับการประเมินคุณภาพสถานศึกษาในครั้งนี้ เป็นการสะท้อนผลเชิงประจักษ์ ตอบโจทย์การพัฒนาคน พัฒนางาน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของกศน.อำเภอเกาะพะงัน เป็นการสร้างขวัญ เสริมแรงบันดาลใจในการดำเนินงานมุ่งสู่การพัฒนาการศึกษาตลอดชีวิต ภายใต้สโลแกน คนสำราญงานสำเร็จ
เปิดเกาะพะงันเกาะสวรรค์กลางอ่าวไทย เชิญมาเที่ยวเมืองไทย ไม่ไปไม่รู้หรอกนา โอ้เกาะพะงันสวรรค์แม้ใครได้มา มีธรรมชาติงามตาประวัติล้ำค่าแสนภูมิใจ ประวัติล้ำค่าแสนภูมิใจ เปิดเกาะพะงัน welcome ยินดีต้อนรับ เฟอร์รี่ก็มีคอยรับ ไปกลับแสนสบายใจ เปิดเกาะพะงัน ให้คนรู้จักกว้างไกล มาท่องเที่ยวอย่างสบายใจ เที่ยวเมืองไทยไปพะงัน เที่ยวเมืองไทยไปพะงัน เอาเชิญมาเที่ยวพะงัน